สวัสดีค่ะทุกคน หลังจาก อี พี ที่แล้วแวะเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีกันมาแล้ว ใน อี พี นี้แพรวขับมาเที่ยวกันต่อที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาค่ะ อุทยานแห่งชาติศรีลานนาตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยทางเข้าตั้งอยู่บริเวณถนนหมายเลข สามศูนย์สามแปด ติดกับเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลค่ะ ซึ่งแพรวขับต่อมาจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงหน้าด่านจ่ายเงินค่าเข้ากันก่อนค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ ขอปั๊มตราประทับอุทยานบริเวณหน้าด่านได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วให้วนไปทางซ้ายเพื่อหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ บริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์และรถยนต์ค่ะ บริเวณลานจอดรถมีห้องน้ำไว้บริการด้วยค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ จากบริเวณลานจอดรถถ้าเราขับเลี้ยวไปทางซ้ายตามทางด้านหน้านี้นะคะ พอเราขับลงมาด้านขวามือจะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ลานแรกค่ะ ลักษณะลานจะโล่งๆไม่มีร่มเงาไม้ช่วยบังแดดค่ะ และเดินไปห้องน้ำไกลอยู่ค่ะ จากลานกางเต็นท์จุดนี้ขับต่อเข้าไปจะเจอสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นการขับรถวนรอบเขาเพื่อชมวิว ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปบริเวณลานกางเต็นท์จุดที่สองค่ะ บริเวณลานจอดรถตรงลานกางเต็นท์จุดที่สองค่ะ บริเวณลานกางเต็นท์จุดที่สองค่ะ ตรงกลางลานมีห้องน้ำคั่นกลางค่ะ มีห้องน้ำสำหรับรถเข็นอยู่ฝั่งผู้ชาย ด้านในห้องน้ำค่ะ ด้านข้างห้องน้ำมีที่ล้างภาชนะบริการ ด้านหลังห้องน้ำมีพื้นที่สูบบุหรี่บริการ และด้านหลังห้องน้ำลงไปทางด้านล่างยังมีลานกว้างๆให้กางเต็นท์ได้อีกด้วยค่ะ ย้อนกลับมาตรงบริเวณแถวลานจอดรถตรงทางเข้าค่ะ ถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะเป็นบริเวณร้านอาหาร เปิดบริการทุกวันเวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ด้านล่างร้านอาหารมีห้องน้ำบริการ วิวบริเวณระเบียงร้านอาหารค่ะ ถัดไปทางขวามือจากบริเวณร้านอาหารจะเป็นบริเวณท่าเรือสำหรับนั่งชมเขื่อนหรือนั่งไปแพเอกชนค่ะ พอเราจะขับออกจากอุทยานให้ขับตรงมาบริเวณร้านอาหารแล้ววนไปทางขวาตามทางนี้ค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ